แรงสิ่งที่ถามมาจบยกนี้ขึ้นยกสุดท้ายยกที่5ผมจะทวนผลการชมแต่คู่แรกที่เราไลฟ์สดมาครับโอ้ย ยก3ครับ ศอกของทางด้านเพชรตาแมว คืนด้วยเข่าของทางด้านเพชรเม็ดใหม่ เพชรเม็ดใหม่ตีซ้ายตีซ้ายคืนด้วยขวา ตีเข่าซ้ายเพชรตาแมวคืนด้วยเข่าขวาซ้ายกับขวาแลกกัน แลกกันแล้ว แลกกันแล้ว ขวางหน้าแล้วเข่าแลกเข่า ขวางหน้าแล้วเข่าแลกเข่า โอ้ ศอกซ้าย ตีเข่าขวา คืนด้วยศอก ตีเข่าซ้ายคืนด้วยเข่าอ้าวท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับนอนถึงไหนครับไม่ต้องนอนเลยครับ มาดูมวยดีกว่าศอกซ้ายแลกกับเข่า มาตัดลำตัว1-2ตีได้ไหมเขย่าตีเข่าขวาคืนด้วยเข่าขวาตีเข่าขวาคืนเข่าขวา แทงซ้าย โอ้ โอ้ ศอกซ้าย หมัดซ้ายแหวกกาดแข้งซ้าย คืนด้วยเข่าโอ้ยลูกเหลี่ยมครับ ลูกเหลี่ยมนี่นะฮะ เดินต่อศอกซ้าย ตีเข่าซ้ายคืนด้วยเข่าขวา ซ้ายแล้วครับซ้ายแลกซ้ายซ้ายแลกซ้าย โอ้แข็งแรงมากแข็งแรงทั้งคู่ครับ ซ้ายแลกขวาขวาแลกซ้ายแลกซ้ายครับโอ้โห โอ้ ศอกซ้าย ล็อกแล้วคีบได้ ใครก่อนเพชรตาแมวซ้ายไม่โดนโดนแข้งซ้ายแทงเข่าคืนแล้ว เอาแล้วครับมาแล้ว โอ้ แม่เพชรเป็นใหม่แกมีเข่าทีทีครับเข่าทีทีมาแล้วครับ โดนเข่าคืนด้วยเข่า ยังครับยังไม่หมดยก ยังไม่หมดยก เสียงระฆังยังไม่มา โอ้โหศอกซ้ายคืนด้วยเข่าเอา โอ้โหแข้งเมื่อกี้ โอ้โห เอาละครับปลายเป็นยังไงปลายเป็นยังไง อาจารย์คอจังหวัดชัยภูมิ และสดจากรวมเด็ดกีฬาดังคู่เอกครับชิง100,000 บาท เพชรตาแมวสอสาตาแดงครับจากภูเขียวชัยภูมิ ส่วนน้ำเงินเพชรเม็ดใหม่ศิษย์น้องเล็กมาจากเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี ติดตามเพจเราได้ครับมีมวยดีเราจะแจ้งให้ท่านได้รับชมกันนะครับ มวยดีภูธรมาแล้วยกสี่ คู่นี้แก้มือครับชกกันล่าสุดเพชรตาแมวชนะมายังไม่จบครับสงครามยังไม่จบฮะ เพชรเม็ดใหม่เดินขยับใกล้ๆแข้งขวาคืนเข้ามาซ้าย ทีบดีด้วยครับทีบอย่างนี้ ตีเข้าขวาจับเทล้อเหลี่ยมครับล้อเหลี่ยมแต่ว่าสุดท้ายดันไม่ไปครับ อ้าวอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเวลายังมีเหลือ แม่สมองเลยครับแข้งขวากับศอก ตีเข้าซ้าย ที่มาตีเข้าขวา ตีคืนด้วยเข่าขวาครับเอา ยุบไม่ได้ครับมวยรุ่นนี้แล้วยุบไม่ได้ ศอก ศอกแลกเข่าซ้ายศอกซ้าย ขวางหน้าขวางหน้าไม่ตีครับขวางหน้าไม่ตีฮะ โอ้โห ท่านผู้ชมครับลุ้นถึงฎีกาเลยครับ ศอกซ้ายแข้งขวา ศอกซ้ายคืนด้วยเข่าขวาโอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ100,000ไปภูเขียวชัยภูมิหรือไปเดชอุดมอุบลแข้งขวาคืนด้วยศอกซ้าย แข้งซ้ายแข้งขวามาแล้ว เขี่ยแข้งขวาคืนด้วยขวาเอาต่างฝ่ายต่างมีแข้งศอกซ้าย เข่าขวา จับแล้วตีเข่าซ้ายโดนเข่าขวาโอ้ย แม่ ใครไม่ได้ดูใครไม่ใช่คนนอนดึกไม่ใช่แฟนมวยพันธุ์แท้ศอกแลกเข่าครับโอ้โหแทง ทั้งศอกทั้งเข่า ศอกขวา โอ้ นี่ฮะจังหวะนี่แหละครับ จังหวะ50 50จังหวะทีเด็ดที่ขานี่แหละครับ แม่ ต้อง แข้งขวา แข้งขวา คืนด้วยแข้งเข่าเสียบเสียบเข่าคืนโอ้ยคุณพระ คุณพระครับคุณพระ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เกมยังเหลือครับเวลายังมี ทุกอย่างยังมีหมดครับ จะออกทางไหนไม่รู้ แต่ตอนนี้ยังเหลืออยู่ ว่าเอาละครับศอกหน้าสะบัดไปศอกไม่แลกศอกแล้วครับ เขี่ยหน้า เพชรตาแมวเดินแล้วศอกขวา โดนหมัดซ้ายหมัดขวาคืนแลกศอกเอาโอ้โหหน้าสะบัดแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วฮะอาวุธทีเด็ด อย่าโดนนะอย่าโดนเริ่มมากๆไม่ดีเลย คือศอกนี่มีโดนแล้วมีหลับได้อะ หมัดซ้าย แม่ง้างศอกง้างศอกง้างศอกแม่จะสับไม่สับ โอ้โห นี่เห็นถอยแล้วไม่ชัวร์ไม่เอาเหมือนกันครับ ไม่ชัวร์ไม่เอาเหมือนกันครับทางด้านเพชรเม็ดใหม่ โอ้ยศอกซ้าย ทนจริงครับโดนเข่าเสียบคืนหนึ่งดอก ต้องเดินต่อครับเพชรตาแมว เขี่ยหน้าไม่ให้เข้าแล้วครับล็อกลักมาแล้วแต่ว่าศอกซ้ายยังโดนครับแทงเข่าซ้ายคืน โอ้ศอกชนศอกศอกชนศอก แข้งขวายังชนยังทนได้ เข่ากับศอกแลกกัน จับดันตีเข่าขวา อัดไว้ที่มุมกลาง ปลายยกแล้วครับปลายยกแล้วครับปีเร่งกองรัวยังมีโอกาสให้ทั้งคู่ หมดยกครับหมดยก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 
ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับโอ้
เอาผู้เอกครับขอเสียงปรบมือหน่อยเร็ว
สุดยอดจริงๆครับสำหรับรายการมวยวันนี้ศึกวันรวมใจอบพรชรบชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านวันนี้ครับ ดูการรวมคะแนนจะเป็นยังไงครับ มาที่น้ำเงินครับ
การ
เพชรเม็ดใหม่ ศิษย์น้องเล็กครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับล้างตาได้สำเร็จครับแต่แพ้